โย่อยู่กับผมบอลคลิปนี้อยู่กันใน map เดิม Shorty Creepy Story จะมาเล่นเนื้อเรื่อง Vanishing of KarenCarter ถูกไหมเนี่ย อันนี้ อันนี้เลิกให้แล้วนะครับ มันไม่ไม่ให้มันเสียเวลางั้น ไปเล่นกันเลยดีกว่า ที่จริงอันนี้ไปเล่นกันเลย คือผมเล่นคนเดียวนะที่จริง อืม no no delete อะไรวะ Detective นี่หว่าเออเอ้ยนี่อ่ะผีคอยืดใช้ยิ้มฟันเหลือง คาเรนคาร์เตอร์ เออแม่คอเรียเฉยโอ้เฮ้ยภาพภาพภาพเหมือนไม่ใช่เกม Roblox เลยอือหืออันนี้จะเป็นเจ้าของบ้านนะนี่จะเป็นลูกอืมไม่มีอะไรเฮ้ยเมาส์เมาส์หลุดเมาส์หลุด cursor หลุดอ้าวโหต้องต้องซูมมันเนี่ยเพื่อจะเดินเป็นนะ cursor หลุดโอเคซูมก็ซูมอืมโอ้โหห้าทุ่มห้าสิบสามประตูล็อกอะไรวะต้องหันแบบซูมมาเนี่ยโอ้อะไรด้านหลังเอ๊ะคุ้นๆนะตรงนี้วนนี่หว่าอะไรเนี่ย Harry working อืมฮัลโหล
Police department. A man is trying to break in my door. I don't, I don't know who he is. He, he said, let me in. He's doing what? He's trying to break in my door. What is your address? twenty-nine. What's your name, ma'am?
อือฮึ
Karen?
คาเร น
I want you to stay on the telephone, okay? Okay. Where are you now? I locked the front door and I'm upstairs in the bedroom. Is there anyone with you? No, just my baby. Karen, are you still there?
โอเค
Are you still with me? Tell him you've got the police on the phone. Karen? Karen?
เสียงติดสลดใจ ด้านบนไม่ไม่มีนะ มองก่อนลงหน้ามองหมดเลย มันวนนะเนี่ยวนลูป อืม อะไรเอ่ย ทำอะไรครับ อะไร เอออย่าอย่าลงอย่าลงใส่หัวผม มนุษย์แช่เย็น <laughs> เฮ้ยประตูได้เปิดนี่นะอืมไม่ต้องเข้า สวัสดีเพื่อน ปิดทำไม ถ้าปวดหัวผมขวาไปนะครับเพราะว่ามันมันหันมันหาเมาส์ไม่ได้มันต้อง ซูมแล้วก็หัน นี่ไงตู้เย็นตู้เย็นลงแล้ว อืม โอเค ไม่เปิดแล้ว ขอดูหน่อย อะไร <laughs> อันนี้ไงแขนยังเหลืออยู่เลย <laughs> เนี่ย โอ้โหลำบากอ่ะ เฮ้ยตู้เย็นหาย อืม ครับ อืม โอเค เดี๋ยวประตูเปิดไม่ต้องไปเข้าไปหา ขอดูหน่อย โอ้ไม่เฮ้ยอืมยังไงอืม ผี Baby Baby แล้วทำอะไรวะเนี่ย หืม ไฟเปิด เฮ้อ เออไปก็ได้ เออ ถ้าอยู่ในวนลูปแบบนี้ก็คือหน้าต่างมีนะ กระโดดลงหน้าต่างแล้วก็ได้จริงโอ้ยโย อ๋อเปิดได้แล้วนะ What อะไร คุณผู้หญิงมองทำไม อืม ไม่ดีครับไม่ดีโยนกระจกเป็นไม่ดีเดี๋ยวโดนหัวบอม อืม ไม่ดีจริงๆไม่ดี เอ้ยทำไมต้องเป็นการซูมมันนี่มัน cursor มันหลุดเองนะครับเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนี่ shift lock แล้ว หืม อีรุด อี ตั้งค่าก็ไม่ได้ โอเคเปิดได้แล้ว เฮ้ยห้องแดง อัญเชิญห้องแดงเอา เอาล็อก ล็อกล็อกโอเค เอ้ย ไอ้นี่แอบมองอีกแล้วโซมดูไปหนึ่ง สวัสดีเพื่อน เฮ้ยทำไมต้องวนทางขวาวะ โอ้ยยังล็อกอยู่เลย ว่าต้องหากุญแจแล้วว่าต้องเอากุญแจเนี่ย นี่ไงว่าแล้ว หืม จอมืดจอมน แอปเปิลไงนะ ไอเด็กน้อยชอบเล่นนี่หว่าเฮ้ย อะไร ไอ้วิ่ง จะวิ่งก็วิ่ง โอ้ไม่ได้ วิ่งได้แค่นี้นะ What What was that? ใช่ผมก็ว่าเหมือนกัน อ่านี่ว่าผมหันหันแบบได้ปกติแล้วนะครับนี่ มันต้องกดซูมแล้ว โอ้ สุดยอดเลย ดีขึ้นเยอะ อืม อืม เป็นรูอะไรอืมส่องเลยขอดูหน่อย โอ้กด คิว นี่เอง อืมเซนเซอร์อะไรตบ ตบอืมไม่ใช่ตบสับต่างหาก สับ เอ้ย ออกออกออก ไม่ดีครับไม่ดี ขอไปแจมด้วยได้ไหมอ่ะ ไม่นะคุณแม่ ไม่นะคาเรน อาบเลือด เอาล็อก อืม สิ่งแหวกว่าย อืม อืมขึ้นมาเลยคาเรีย ให้ทำอะไรครับเนี่ย ให้ออกใช่ไหม ก็ออกไม่ได้นี่ ให้ทำอะไรครับเนี่ย กุญแจ ก็ไม่ ปิดไฟ เอ้ย อืม อี ไปละ อะไรวะเสียงดนตรีสะเร้าใจ อืม หนีกันนะ วิ่งสิครับอืมหนีทางนั้นนะ เจ้าฆาตกรไม่ดี Able Escape คุณรอดได้ ก็โทรหาความช่วยเหลือ อันนี้น่าจะเป็น good ending นะครับฆาตกรถูกจับตัว ใช่เหรอเนี่ย อ่านถูกไหมเนี่ย The killer was never cursed เออ ไม่เป็นไร ไม่ไม่ต้องก็ได้ งั้น กลับไปที่เดิมเลย งั้น เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ